สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลโซเชียล Socialcam นะคะเดี๋ยวก่อนวันนี้ก็แบบว่ามาในธีมแบบว่าเล่เล่เล่บังกาแต่ว่าอยู่ในคลินิกรานานะคะ วันนี้ก็มาอีกแล้ว เพราะว่าเราอยากมารู้เรื่อง นานาสาระเป็นช่วงสาระแน่แสทุกเรื่องนะคะวันนี้เราจะพูดถึงโบท็อก อ่า โบท็อก ตอนนี้เป็นปัจจัย ที่หกของผู้หญิงหรือคนที่รักสวยรักงามนะคะ ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วโบท็อกเนี่ย ก็คืออะไรโบท็อกเนี่ยทำหน้าที่ยังไงโบท็อกเนี่ยก็คือ สารที่จะมาทำให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยนะคะหยุด movement การทำงาน เพราะว่าหรือทำให้ริ้วรอยหายไป เพราะว่าเวลาโบท็อกไปแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อเราเนี่ยในส่วนที่โบท็อกไปเนี่ยเขาเขาเรียกว่ามันก็จะทำให้ มันมีการขยับน้อยลง มีการเคลื่อนไหวตัวน้อยลง หรือลดขนาดปริมาณกล้ามเนื้อลง เพราะฉะนั้นมันจึงเห็นผลในลักษณะที่ทำให้ คนที่กรามใหญ่ก็เล็กลง คนที่มีรอยยับตรงหน้าผาก ก็หายไป เนื่องจากกล้ามเนื้อมันจะไม่ทำงานนะคะทำงานน้อยลง มันก็เลยจะทำให้แบบว่า ไม่เห็น deep line deep line ก็คือเส้นลึกๆ หรือริ้วรอยต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นตีนกานะคะ หรือหน้าผากหรือรอยหนวดแมวนะคะสำหรับในกรณีซึ่งไม่ได้ลึกมากนะคะโบท็อกช่วยเรื่องหนวดแมวได้ แต่ว่าก็ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยโบท็อกก็อยากจะเตือนว่ามีทั้งของแท้และของปลอมอ่ามาแล้วก็มีทั้งหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนอ่าญี่ปุ่นอ่า อังกฤษอเมริกานะคะแต่วันนี้ที่เล็กจะมาพูดถึงเนี่ยคือจะจะเปรียบเทียบให้ฟังว่าถ้าเราใช้โบท็อกเกาหลีอ่าเอาอย่างเกาหลีดีกว่าเนาะเพราะว่าจีนมีจุดเสี่ยงมากกว่า เพราะว่าจีนเนี่ยบางทีแบบทำให้หน้าเบี้ยวได้อะไรได้ เพราะคุณภาพของเขาเอ่อค่อนข้างจะไม่ไม่ไม่ standard ไม่ได้เป็นที่ยอมรับไม่ได้เป็นมาตรฐาน แต่ถามว่าทำไมถึงใช้กันเพราะราคาถูกอืมบอกได้ว่าราคาถูกมากนะคะต้นทุนก็ถูกมาก เกาหลีเป็นราคาที่ จับต้องได้ง่ายสำหรับคนทั่วไป แต่ถามว่าถ้าเปรียบเทียบโบท็อกเกาหลีเนี่ยก็เหมือนกับเรานั่งรถญี่ปุ่น ขึ้นไปแล้วแรงเลย แล้วก็แต่ว่าระยะเวลาของโบท็อกที่จะอยู่ในร่างกายของเรา active ที่มันทำให้ ใบหน้าเราไม่เป็นริ้วรอยไม่อะไรเนี้ยอยู่ได้น้อยกว่าก็ประมาณ สาม เดือน สอง เดือน สาม เดือนค่ะหลังจากนั้นก็สลายไปนะคะแต่ถ้าเกิดเปรียบโบท็อก Allergan ของอเมริกาเนี่ยซึ่งราคาแพงกว่านะคะแต่เขาจะเปรียบเหมือนรถยุโรปคือเขาจะค่อยๆวิ่งนะคะค่อยๆทำปฏิกิริยา แล้วแต่พอเวลาเขาทำหน้าที่เต็มที่แล้วเนี่ยน่าจะไม่แข็งเท่ากับของ เกาหลีค่ะ แล้วก็จะเหมือนค่อยๆสตาร์ทแบบช้าๆๆแต่เวลาสตาร์ทปุ๊บแล้วสตาร์ทนานกว่า ก็ เวลาของโบท็อกนะคะในการ active ของเขาในการทำงานของตัว Allergan เนี่ยนะอย่างตัวเนี้ยนะ ก็จะอยู่ที่ แปดเดือนถึงหนึ่งปีนะคะ อยู่ที่การรักษานะคะ อยู่ที่การดูแลตัวเองนะคะ อย่างแปดเดือนนี่คืออย่างน้อยมากแบบทุรุทุกังทำตัวเองพังอะไรเงี้ย บอกได้เลยว่าก็จะประมาณแปด แปดเดือนถึงถึงหนึ่งปีกว่า เพราะจริงๆเล็กเนี่ยถ้าอาริแกนเล็กสามารถอยู่ได้เป็นเป็นปี ถามว่าทำยังไงที่จะให้โบท็อกเนี่ยอยู่กับเรานานๆ ข้อหนึ่งเลยสองอาทิตย์แรกนะคะ เล็กแนะนำให้ อย่าโดนความร้อน ไม่ว่าจะเป็นไดร์ผม ไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำร้อน หรือไม่ว่าจะอะไรเกี่ยวกับหรือกระทั่งเปิดฝาหม้อข้าวซึ่งร้อนๆอะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงช่วงสองอาทิตย์แรกเนี่ยโบท็อกกำลังทำงานค่ะอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นอยากให้ได้ประสิทธิภาพของการฉีดโบท็อกทุกครั้งนะคะ เล็กแนะนำให้ หลีกเลี่ยงความร้อนทุกประเภทนะคะสองอาทิตย์หลังจากนั้นแล้วก็โดนได้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่โดนไม่ได้เลยตลอดชีวิตนะคะ ส่วนตัวโบท็อกโบท็อกเนี่ยนะคะ โบท็อกนี้ก็คือ Allergan ตัวนี้นะที่ของของอเมริกา ถามว่าทำไมถึงมาพูดตัวนี้ เพราะว่าจริงๆโปรโมชั่นที่นี่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยสามหมื่นห้าพัน บางที่อาจจะเป็นแบบสามหมื่นกว่าสี่หมื่นอะไรเงี้ย หรือบางที่อาจจะเกือบสามหมื่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับโดสที่คุณหมอใส่น้ำเกลือลงไปในตัวโบท็อกอันนี้ไม่สามารถเอาขวดออกมาขึ้นมาให้ดูได้นี่เป็นแค่กล่องนะคะ เพราะว่าตัวโบท็อกเองจะต้องแช่อยู่ในความเย็นตลอดเวลา เพราะว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งมาจากเชื้อรานะคะ จริงๆแล้วคือโบท็อกคือเชื้อราเนาะแต่ว่าเขามาสกัดทำให้มันเป็น เป็นสารที่สามารถฉีดเข้าไปในในใบหน้าได้ ซึ่งตอนนี้ปลอดภัยนะคะ จริงๆแล้วก็เหมือนปัจจัยที่ห้าของเรานั่นเอง เป็นที่ยอมรับกันในทั้งเมืองนอกนะไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือในฮอลลีวูดหรืออะไรก็แล้วแต่ บอกได้เลยว่าตัวโบท็อกเนี่ยก็คือมีส่วนช่วย anti aging ต้านริ้วรอย เห็นผลได้ชัดเจน ในส่วนของครีมหลายครีมที่บอกว่าใช้แทนโบท็อกได้ บอกได้เลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติถ้าโบท็อกจริงๆ เราสามารถฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อเราได้ถูกไหมคะ มันก็ทำผลปฏิกิริยา แต่ถามว่าเวลาเราทาครีมเนี่ยเรา apply เข้าไปเนี่ยนะคะ ครีมเนี่ยมันจะสามารถลงลึกได้ถึงชั้นกล้ามเนื้อเหรอคะ ขอตอบว่าไม่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วต้องเลือกว่าอันต้องเลือกวิจารณญาณให้ดีว่าเอ่ออย่างเช่นบางบางอันเขาจะบอกว่าน้ำแร่เนี่ยฉีดไปปุ๊บทำให้หน้าเหมือนโบท็อกซ์นู่นนี่นั่น จริงเหรอคะว่าแค่น้ำซึมเข้าไปถึงชั้นกล้ามเนื้อหรือไม่ ไม่ค่ะ แค่ชั้นใต้ผิวยังไม่ถึงชั้นกล้ามเนื้อชั้นใต้ผิวที่ลึกสุดไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าการแก้ตรงจุดที่ดีที่สุดคือโบท็อกนี่แหละค่ะเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องเลือกโบท็อกให้ดีว่าแล้วก็ที่ไว้ใจได้ว่าคลินิกที่ไหนที่จะ ปลอดภัยแล้วก็คุณไว้ใจได้ไม่ใช่โบท็อกแบบว่าอันนี้เห็นเป็นกล่อง Allergan เห็นเป็นอะไรอย่างนี้ จริงๆแล้วบอกบอกได้เลยว่าเซินเจิ้นหรือเมืองจีนเนี่ยเขาทำได้เหมือนทุกอย่างเป๊ะนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูที่มาที่ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย.หรืออะไรก็แล้วแต่ การที่เรามาบอกอย่างนี้ก็เพราะว่าไม่ได้ว่าจะมาเคลียร์ไม่ได้ไม่ได้มาไม่ได้มาเชียร์คลินิกลาราน่านะคะ เพียงแต่บอกว่าที่เนี่ยเป็นที่หนึ่งที่เล็กไว้ใจแล้วก็ไว้ใจได้สำหรับการที่คุณจะหา สิ่งที่จริงแล้วก็ ไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภคเหมือนที่อื่นอย่างเช่นขวดหนึ่งโบท็อกร้อยยู ฉีดแต่ว่าเขาใส่น้ำเกลือเข้าไปสองร้อยยูหรือสองร้อยห้าสิบยูเพราะฉะนั้นผลที่ได้รับคุณก็จะเท่าได้รับแบบว่า เหมือนกินกาแฟค่ะแต่ว่าผสมน้ำไปเยอะคุณก็ได้ตัวเนื้อกาแฟน้อยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการทำปฏิกิริยาของเขาก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่เล็กที่เล็กแบบมาพูดหลายที่เนี่ยตังกูก็ไม่ได้ <laughs> แต่ก็จะบอกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆแล้วอีกอย่างเนี่ยปกติที่เนี่ยเนี่ยราคาสามหมื่นกว่าบาทนะคะสามสามหมื่นห้าแต่ตอนนี้เขาลดมีโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนตุลานี้เท่านั้นนะคะเหลือ เก้าพันเก้าร้อย บาท ก็คิดเอาแล้วกันว่า ฮะไอ้โทษทีค่ะโทษทีโทษทีผิดค่ะอันนี้เมื่อกี้พูดถึงฟิลเลอร์นึกถึงฟิลเลอร์อยู่เอ่อเหลือแค่ แปดพันเก้าร้อย ที่ดูดีหายไปแบบเป็นครึ่งป่ะแล้วจะบอกว่าอาริแกนเนี่ยอยู่ได้ประมาณแปดเดือนถึงหนึ่งปีแต่ว่าถ้าเป็นเกาหลีอ่ะคุณเขาก็บอกว่าฉีดคุณที่หก หกพัน บาทอ่ะสมมตินะ หกพัน บาทหก สอง สิบแปด เอ่อ เกาหลีอยู่ได้ สามถึงหก เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาเทียบกันแล้วหก สอง สิบแปดจริงๆแล้วแม่งราคาแบบแพงกว่าตัวตัวอาริแกนตอนนี้ที่โปรโมชั่นอยู่หรือเปล่าตอนนี้เนี่ยจะจะบอกว่าถ้าเกิดใครยังไม่พร้อมจะฉีดวันนี้ก็สามารถโทรมาจองได้ที่เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์สองหกแปดแปดสามหกแปดแปดค่ะ
ดิฉันเรียงกุมารไว้นะคะเพราะฉะนั้นจะมีเสียงเข้ามาก็จะบอกได้เลยว่าแบบที่นี่แบบปลอดภัยมากแล้วก็ถ้าใครถ้าใคร ถ้าใครสนใจนะคะก็ก็แวะมาได้ถามว่าคลิปอย่างนี้ก็อยากทำให้เป็นที่รู้กันว่าจริงๆแล้วเนี่ยโบท็อกอ่ะดีก็มีจริงที่อื่นก็มีแต่คุณแน่ใจว่ายังไงว่าเขาจะไม่ผสมน้ำเกลือเกินโดสเพื่อที่จะเอาให้ตัวเนื้อปริมาณเยอะๆแล้วไปฉีดคนเยอะๆถึงกระจายและทำราคาได้ถูกแต่ที่นี่นะคะหนึ่งขวดได้หนึ่งร้อยยูยังไงคุณก็หนึ่งร้อยยูอย่างนั้นแล้วปริมาณก็เจ้มจนดูปากนักชานะคะเจ้มจนนะคะอยากได้ยังไงก็ได้อย่างนั้น ดีไซน์หน้าตัวเองได้นะคะก็ที่นี้ก็มาบอกย้ำอีกทีหนึ่งก็จะไม่พูดมากกว่านี้แล้วนะคะพูดมากกว่านี้ดิฉันคงต้องได้เงินเป็นล้านเป็นแสนนะคะเนี่ยค่ะก็ราคาก็อยู่ตามนี้เลยค่ะส่วนฟิลเลอร์ของเรานะคะใช้ Restylane นะคะ Restylane นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ของเล็กเนี่ยฉีดได้ประมาณสี่วันนะคะเห็นได้เลยนะคะว่า หน้าสดใสอ่อนเยาว์ถูกปะคะอืมล้างหน้าเจอกันได้นะจ๊ะอ่ะก็จะบอกว่าก็ติดต่อที่นี่เลยแล้วกันนะคะตามเบอร์โทรศัพท์นะคะที่อยู่ด้านล่างนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ I love Botox.